จ้าทุเรียนน่าจะสุกเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการแกะนะคะ จะแกะได้ไหม ไป เริ่มกันเลย ชะ ตรูดตรูดตรูด มือโปร มือโปรเหรอ ไม่นะ ฉันทำมั่วๆ มาลุ้นกันค่ะทุกคน จะได้กินไหม สวยอยู่นะเธอ ดูสิ ดูสิ ว้าว ว้าวอยู่นะเธอ นี่น่ะ มันแหวะได้เลยนะ ได้สามภูใหญ่ๆ กำลังพอดีเลยอะ นี่ <laughs> โอเคอะ โอ้ย ฉันเอาออกไม่ได้ ฮ่าฮ่า หมดแล้วอันนี้ เหลืออันนี้ ว้าว อ๋อ ไหนอะภูน้อยๆ เนี่ยเหรอ <laughs> น่ารักอะ โอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฉันผู้ถนัดซ้าย <laughs> โอ้ย น้อยจริงๆทุกคน เออ ได้แล้วทุเรียน สองร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านี้ โอเคไหมคะ เดี๋ยวมาชิมด้วยกันจ้า